กูโอเคกูเนี่ยช่องทางสตูเนี่ยใส่บีกูรอแล้วรายการแจกเพชร พี พี คิว แจกเพชรฟรีเนี่ยเอ่อนั่นที่รอกูปักกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์นะอย่าโอเคกูเดี๋ยวเริ่มเกมแต่ฉีนอนนะเนี่ยโอเคเกมนอนกูว่านั่นกูจ้องยอมมีจีเนี่ยโอเคใส่ A แล้วกูนั่งกูรอชิครบใส่ B แล้วนั่งกูรอชิครบเนี่ยกูมองอ้อใส่เนี่ยโอเคกูโอเคอยู่กันในห้องซ้อมเนี่ยโอเคกูยังจอเวลากดโอ้โหจากนั้นกูจอเพชรดาวสำไรโอ้โหเลขที่อีเนี่ยเมื่อดูที่นะโชว์แรงแดงโชว์แรงแดงเสยโอ้โหโชว์แรงแดงว่าจังหวะนี้กูโชว์แรงแดงโอ้โหเต้นเต้นเต้นจังหวะนี้โอ้โหเต้นช้าชับเลยเนี่ยโอเคเต้นหรือเต้นเหรียญเจ้าเรื่องจะเหรียญจะนะเนี่ย <laughs> นั่นกูหอนดีเรือหอนดีเหลือตอนเนี่ยโอเคจังหวะนี้กูใช้ใช้ในตัวมาจัดหัวเนี่ยนะชอแรงแดงกูโซเนี่ยจังหวะนี้โอ้โหแรงแดงโซเนี่ยเต้นว่ะโอ้โหเต้นเต้นโอเคก็เริ่มเกมเนี่ยโอเคเนี่ยกุ้งกินเนี่ยพื้นที่โอ้โหแรงแดงโอ้โหตัวแรงแดงเนี่ยโอเคเนี่ยกุ้งกินเนี่ยพื้นที่เนี่ยโอเคอย่าใช้ปืนนะทุกคนใช้ปืนเนี่ยมาแบ่งเต่าชิบุนทำไปเล่นโอ้โหแต่พอให้รู้จะต้องเกิดที่มันนึงขาไล่ปืนขาไล่พอตาเนี่ยโอเคมันนี่โปรยชีพอว่าโอ้โหเรายังป้องกันที่กาชีพอเนี่ยเออโอ้โหจากนี้กูมาเดาไปเนี่ยตัวน้องเนี่ยโอ้โหแรงแดงโอ้โหเจอแรงแดงมาโหจากนี้โดนมัดไปโอ้โหฉีดกูเดาเจ้าเนี่ยแรงแดงเจ้าตั้งแต่เจ้าดูโอเคแรงแดงเปิดจากการตอนจังหวะนี้โอ้โหแรงแดงหายตัวโอ้โหสั่งห่านไปโดยเกาหลีเนี่ยโอ้โหสั่งหันไปโอ้โหตัวน้องกูชี้พอสั่งหันไปอีกคิวเนี่ยตัวนั้นมันแบนแน่นอนเนี่ยโอเคโอ้โหตอนนี้ปะทะกันปะทะกันโอ้โหปะทะกันพื้นที่นี่โอ้โหปะทะกันโอ้โหเราอยู่ย่อเป็นเพื่อนนะโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหย่อเป็นเพื่อนที่โอ้โหแต่จีชินต่อว่าตัวน่ะโอ้โหมันเป็นเต่าที่นี่จอยลิ้นนี่อะไรอ่ะโอเคลิ้นย่อเป็นเพื่อนโอ้โหจังหวะนี้กูโซดาเนี่ยโซดากูต้องตบบ่อนั่งจีนั่งเนี่ยโอ้โหโซดากูต้องตบจ่องนั่งตอนจังหวะนี้เขียจังใช่ไหมโอ้โหเขียจีเช็คกันนะดูตอนนี้โอเคจังนี้ปะทะกันเนี่ยโอ้โหปะทะกันนี่มัดงูเนี่ยมัดเอ่อดิหน้าเนี่ยโอ้โหจังนี้กูมาอ้อมัดไปโอ้จังนี้กูจังหันโดนเตาตมอนหยากันจังนี้กูโอ้โหเจ้าตอนเจ้าเอ่อปล้องจีกันเนี่ยโอเคจังนี้กูจีนดีกันเนี่ยโอ้จีนดีปัจจุบันมาตัวเต่าเจ้าช้างที่กดจีกดจีกันเนี่ยโอ้จังนี้กูโอ้โหกดจีสิว่าโอ้ช้างจีนี่จังนี้สั่งหันไปสั่งหันว่าโอ้โหเนี่ยกูจินชัยเนี่ยโอ้โหเนี่ยกูจินชัยตัวน้องกูจินชัยเนี่ยโอ้โหตัวบอลกูเจ้าดูใส่เติมลงหยาเลยจังมาโอ้โหสุวรรณมาโอ้โหสุวรรณจัดไปจังนี้สุวรรณสุวรรณตั้งไอ้บอลรัวโอกาสเนี่ยโอเคสุวรรณกู้ตู้ห้อมกิจกรรมเนี่ยโอ้โหตัวน้องกูยอสุวรรณใช่เนี่ยโอ้โหสุวรรณสุวรรณใช่เนี่ยจัดการสุวรรณตู้จงเนี่ยโอ้โหสุวรรณกู้ตู้จงใช่ไหมโอเคสุวรรณกู้พันยันหาจังหวะชิ้นเตาก็ตีใช่ไหมเนี่ยโอ้โห กูเทียจะตะไลขวัญเทียจะตะไลจีเนี่ยตัวนั้นเนี่ยเทียจะตะไลจีเนี่ยสุดเตละลาท่านเนี่ยจีจนทางงานตัวตัวจังหวะนี้เอาตัวนั้นกูจีตจะชี้จเจกันเนี่ยจังหวะนี้กูชี้เจ้าเราใส่เติมกูเจ้าใส่ฟรีเราเนี่ยโอ้โหสุวรรณกูจัดการมุ้ยคิวสิเนี่ยโอ้โหใส่ฟรีกูปั้นช้าเนี่ยโอ้โหกูมันเตาเนี่ยได้เลยปั้นช้าต่อเนี่ยอ่าฮะ กูใช้มันด้วยหอนาฬิกาเนี่ยโอเคโซวันน่าจะเจ้านั่งเตาแต่นะโอ้โหปืนว่าปืนน่ะโอ้โหนั่งมาพอนะโอ้โหเลยถึงเตาเตาตัวเนาะแจกไปอีปัวลูกเพชรเนี่ยโอ้โหตัว มาพอเนี่ยโอเคมันนั่งมาพอชีพอเนี่ยกติกาหนึ่งชิเป้าเดี๋ยวหนึ่งชิเป้าเนี่ยกติกาเนี่ยโอ้โหกูโอ้จากเกมน้องมันหนึ่งชีพอว่าเราจะส่วนเพื่อนหรือว่าโอ้โหเราจะส่วนเพื่อนโอ้กูมาสั่งหารไปเนี่ยโอเคกูมาสั่งหารไปตูชีพอกูมาสั่งหารไปแค่นี้โอเคกู ช้อนในถือตัวเราเมื่อไหลหลังสั่งหารเนี่ยตัวโซวันแล้วกูเจ้าแน่นอนให้เสียวปุจตัวมาพอตัวโซพอมาสั่งหารให้เนี่ยโอเคกูตั้งว่าจังชับเลยชิบูตูแต่ปอเนี่ยชีโอ้โหฉันนั่งกูเปิดได้จัวโซวันอีหลังเนี่ยเป็นที่นั่นเนี่ยโอเค กูเอ่อ เอ็ม ซี ที เนี่ยโอ้แรงแดงกูจะต้องมั่วชีเนี่ยโอเคกูจากนั้น จอสเตย์กูมุนเตาเนี่ยจอศูนย์ตากูมันจะเจอกูเนี่ยโอเค โอ้โห จากนั้นจะส่วนตาโอ้จังหวะนี้กูปะทะกันที่บ้านแอลจังหวะนี้โซวันบอยดี โซเชียดอกอ้าเนี่ยโอเคสอโซวันกูจะดีโซวันกูเลยตั้งแต่สามคิวเนี่ยโซวันกูจัดไปสามคิวเยอะเดียวตัวเราดีนะกูจีชูเนี่ยไล่คิวต่อใช่ไหมตัวนี้กูหมดเตาใช่ไหมเนี่ยโอเคกูสั่งหันจัดไปโอ้โห กูชิชัวจบพลิกเนี่ยเอาตัวไหนอ่ะโอเคกูส่วนตาเนี่ย โอ้โหจันตาเรากูมั่วลายไฟฟ้าจงก็แค่เนี่ยชีมาชอกูจะจัวตัวสั่งหันตัวตัวน่ะโอเคกูชี้ชัดเยอะใช่ป่ะจ๊ะนะโอเคกูสวนตาชี้ชัดจังวันนี้กูย่อไปโอ้โห จัดไปตั้งให้บอกมาโอ้ อ่าฉันที่เก็บตอนนี้เนี่ยโอ้โหโซวันกูเจอชัวตัวเชียเลยกูเนี่ยโอเคซีจีน้องไม่อ่ะโซวันตัวเออาร์เนี่ยโอ้เออาร์กูจะต้องมอชีเนี่ยจังอ๋อตัวนั้นกูจีเต้าชี้จดเจยังอยู่ท่านไหนอ่ะอีตัวจีตัวมันเต้าเลยเนี่ย โอเคจังนี้กู ชี้ปะทะกันเนี่ยนะกูโอ้โหชี้ปะทะกันจังนั้นจังนั้นกูกูยังมีจ้ะ โอ้โหโซวันกูจะชัวจะเชียนะโอ้ตัวนั้นกูชี้ชัดหากันเลยโอเคกูรอมึงตัวจะนะโอ้โหตัวนั้นกูชี้จดเจอยู่เนี่ยโอ้กังฟูอ่ะกังฟูเพนด้าว่ะโอ้จังนี้จัดไปว่ะโอ้โหจัดไปจังนั้นชี้มัวตัวตัวโอ้โหตัวไปหลังโอ้ชี้ตัวนั้นเนี่ยโอเคกูสาวคนชี้ตัวนั้นชี้สังหารไปเนี่ยโอ้จังนี้เอาปืนมาหรือว่าโอ้สวนดาจัวซะเนี่ยจัวเลยโซพอตัวเนี่ยจังหวะนี้กูจัดไปจัดไปจัดไปก็เขาจัดไปเขาก็จัดไปว่าโอ้โห แล้วกูตั้งไอ้บอดฉุกช้าเต้าอ่า โอ้โหกันไอ้บอดไทยว่าโอ้โหวีเคจะเอาไปเก็บน้ำวีเคจ้องเราโอ้โหมันนังโซพอเนี่ยโอ้มันนังโซปืนเนี่ยอ๋อนังกูชี้ปะทะเนี่ยพื้นที่นี่โอ้โหปะทะกันนี่พื้นที่มงอ่ะซีอ่ะจีเนี่ย ซี อาร์ เจ็ดเนี่ยโอ้กูเข้าหัวไปอีนัดเนี่ยโอ้โหเข้าหัวไปอีดอกกูเทียสลังคาโอ้โหกูเนี่ยโอ้ชิจวนอ่ะเทียจุเจียนเท่าไหร่โอ้โหกูเขียมโอ้โหกูยามุนได้ชับเลยบุตีเนี่ยโอ้โห จังหวะนี้กูตั้งไอ้วอไปโอ้โหตั้งไอ้วอกันไปชูโอ้มันทั้งเงาก้าทีเนี่ยโอ้โหนั่นกูจ้องใช่ไหมเดี๋ยวดุมบ้านน่ะเนี่ยโอเคหอนาฬิกา ซี จี หกพันเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้กูโอเคอาดัมทองกระทาบัวทุกคนว่ะโอ้กระทาบัวแล้วจากนั้นทองกระทาบัวชิมัวตั้งแต่จากนั้นโอเคจากนั้นกูใช้แต่ฉันช้ากูชนแม่โอ้ พี พี คิว โอ้โห พี พี คิว พื้นที่เดียวว่ะโอ้โห พี พี คิว จังหวะนี้ พี พี คิว พื้นที่เดียวอ่ะโอ้โห พี พี คิว สิเจอกันหมอนี่นะโอ้โหเก็บไรกระทะเต็งโมเนี่ยโอ้โหชี้เจ้าโอ้จังหวะนี้กู พี พี คิว กูเจอกับขวดเนี่ยโอ้โหเจอกันเกาหลีนะโอ้อ๋อหลังกูเดาอีหนึ่งต่อสองเนี่ยโอเคอ๋อ พี พี คิว โอ้โห พี พี คิว จะชิ้นเตาเสยแล้วโอ้โหมันเป็นเนี่ยนั่นแหละโอเคกู โอ้อยู่แล้วมันเป็นเนี่ยเฮ้ยเอาตัวนั้นจะชี้ย่อเพื่อนเนี่ยจะมันเป็นใช่กระทะเต็งโอเคหนึ่งต่อสองใช่ไหมบอนี่โอ้โหหนึ่งต่อสองเนี่ย พี พี คิว พี พี คิว อยู่พื้นที่เดียวโอ้ตั้งบอกเจ๋งใช่ไหมเนี่ยชัวคอมใช่ไหมเออเออ ตั้งบอกตัวเจ๋งแล้วโอ้จังหวะนี้กูชี้ปะทะกันอยู่ขวนโอ้สามว่ะสามสามว่ะโอ้โหลุมลุมเดียวว่ะสามสามว่ะชี้กันตกคู่เดียวมาเป๊ะตัวน้องกูเดียวโอ้โหสั่งหันไปโอ้โหตัวไอ้ตัวเกมจริงกูเตาตอนนี้ออคิวเนี่ยโอ้ตัวน้องกูหังใช่ไหมเนี่ยโอเคสี่จีหัวพันเนี่ยกูเนี่ยหอในการจังหวะนี้กูช่วยตูแล้วก้าวตั้งบอไทยโอ้โหตั้งบอโอ้โหสี่จีหัวพันกูตั้งแต่เจ้าหนึ่งเต่าเนี่ยโอเค วี เค กูเนี่ยหอนาฬิกาเนี่ยเออเออตัวนั้นกูเนี่ยหอนาฬิกาเนี่ยโอ้กังฟูว่ะกังฟูทีเคว่ะโอ้โหจังหวะนี้กูชอบจากเกาหลีชอบกวนเออชอบเกาหลีชี้จัวเนี่ยนะใช้ดีทีมาดีทีไม่จัวเนี่ยเกาหลีกูจงชี้เรียบร้อยโอ้จังหวะนี้กูเนี่ยโอ้กูโอ้จังหวะนี้กูได้โอกาสโอ้โหตั้งไปโอ้โห เสียดายว่ากังฟูตุกังฟูนะจังหวะนี้กูสั่งหันไปโอ้จัดไปจัดไปอยู่พื้นที่เดียวกันจัดไปจัดไปโอ้โหสวยพี่สวยโอ้โหกูจัดไปต่ออีคิวเกียเนี่ย กูอยากจะจ้องไอ้วันหารับเลยโอ้เด็กต่ออีคิวเนี่ยโอเคโซวันกูย่อพื้นที่นี้นะโอ้โหมันนังไทยโซวันเนี่ยมันนังเจ้าโซวันเนี่ยโอ้โหกูเจียมันตัวเนาะโอ้ พี พี คิว เนี่ย พี พี คิว กูเจ้าโซวันเนี่ยจังหวะนี้กูชี้จัดไปโอ้โหจะน้องชากูชดจัดเลย พี พี คิว กูจะต่อจัดไปโอ้โห พี พี คิว กูยังไหวบ้าง พี พี คิว จัดไปจัดไปโอ้โหชิเจ้าเนี่ยโอเคจังหวะนี้กูคมใช่ไหมโอ้ พี พี คิว แล้วกูจะตัวโอ้จัดไปโอ้โหได้สองคิวอ่ะโอ้จังหวะนี้โอ้โหใจดู พี พี คิว ที่เราสานะเนี่ยเชื่อโจโจเลยตัวลังเตลังเตเนี่ยโอเคตัวนู้นอาดัมเนี่ยโอ้โห จันพีจีนเดี๋ยวจะจังหวะนี้โอ้โหปจ้อยบอกว่าจังหวะนี้โอ้กันไอ้บอเสือเจ้าไอ้บอเสือเจ้าบอได้เปรียบนะเซียวพีคิวหัวพันโอซีจีหัวพันเนี่ยวีเคกูจัดจัดเข้าหัวไปโอ้สองนัดเข้าหัวไปโอ้โห เออเป่าแค่จักเกาหลีเนี่ยจันตาโม โอ้โหจังหวะนี้กูจัดไปกังฟูทีเคกูจัดไปจริงๆว่าโอ้โหเราทีเคเนี่ยเออกูเลยอ้อคิวไปเนี่ยโอ้โห กูต้องได้ศูนย์เนี่ย จังนี้ซีจีน้องไม่เนี่ยโอ้จัดไปจัดไปว่าโอ้จังนี้ตั้งไอ้บอกสีดำโอ้ชุดสีดำไอ้บอกสีดำคนแดงไอ้บอกแดงเนี่ยโอ้จังนั้นกูชี้ชัดไปโอ้โหกระโดดซ้ายกระโดดขวาจังนี้โอ้โห โอ้จะ โอ้จีจีไม่มาอีกแล้วจังหวะนี้ทุกคนจีจีไม่มาอีกแล้วโอ้โห วี เค กูโอ้ วี เค กูเขียนเบี้ยเรื่องสี่จีหกพันจากนี้กูตั้งแต่ชิชัดยันจะเป็นนะสุกเรียนชิชัดยันจะเป็นจังหวะนี้กูปวดชิจอเจวะตัวนะโอ้โหชิจอเจไปเถอะกูกลับไปโอ้โหไม่ถูกกูเขียนบุญดาเนี่ยโอ้โหเออาร์กูสั่งหันไปดีน้องไม่โอ้โห จีจีน้องไม่อ่ะซีจีไม่น่ะโอ้โหจังหวะนี้ พี พี คิว เว้ย พี พี คิว ตัวลังเตลังตัวเนี่ยชอบเกา พี พี คิว โอ้จังหวะนี้ พี พี คิว มาจัดหัวไปสองนัดเลยโอ้โหสวยพี่สวย พี พี คิว กู เจอหยอกตัวลังเตลังตาอย่างเจที่ยังจานเลยใช่ไหมโอเคซีจีไม่กู เจจงเนี่ยเออาร์กูเนี่ยแต่พื้นที่พลิกเนี่ยโอ้โหเออาร์กูแต่งตัวแบบ อาร์ ยู เค จุดจ้าเนี่ยไอ้บอสีเลียของกูนะก็อยู่สีดาวเนี่ยเรา ที เค เนี่ย โอเคจังหวะนี้นางกูจ้องแบบนี้พื้นที่พลิกจังหวะนี้กูชี้จัวกันนะนั่นนะโอเคโอ้โหมันต้องเจ๊เชเราเสยว่าโอ้โห มันต้องเจ๊เชเราชอบพลิกเสยเนี่ยโอ้โห เอ็ม ที ลบจ้าเนี่ยโอ้กูตั้งก็บอกกันไปเนี่ยโอเค ไอ ยู เค โอ้โห ซี จี ไม่เนี่ยโอ้ตั้งแต่ฟันไอ้บอล ฟันไอ้บอลไปโอ้โหฟันไอ้บอลไป วี เค เนี่ยเออ วี เค กูตั้งแต่เทียบพอร์ตเลยใช่ไหมจังหวะนี้กู โอ้โห ไอ ยู เค เอ่อ เอ อาร์ เนี่ยโอ้ เอ อาร์ ก็มาไถบ่ เอ อาร์ กูตั้งแต่มาเจ้าเนี่ย พี พี คิว มาเจ้าเราใช่ไหม เอ อาร์ ไปไหว พี คิว จะนะ เอ อาร์ กูเขียนมาเลยกูโอ้โหเข้าหัวไปโอ้โหดึงหัวไปว่าบ่ได้ดึงหัวจะเข้าหัวเสยติดหัวเสยโอ้โห พี พี คิว กูจัดหัวแต่เลยใช่ไหมอ่ะกูเชียร์แต่อัพตัวโอ้จังหวะนี้กูหัวไปสิโอ้โหสวยพี่สวยว่ะ พี พี คิว จัดหัวไปห้าคิวโอ้หับไปร้อยเพชรเนี่ยโอ้แล้วชี้คิวเนี่ยหับไปร้อยเพชรเนี่ยเออ จังหวะนี้กูจังหวะนี้กูย่องชิตีจับเลยผลตุดรอเขาหนักก็อยู่สีเนี่ยย่อเขาเด้เนี่ยสีเรียกก้าเนี่ยโอเคกูหัวเข่าเนี่ย พี พี คิว กูยังหัวเข่าเนี่ยโอ้โหอย่างนี้อินเดียเนี่ยโอ้โห วี เค กูตั้งแต่จัดได้ พี พี คิว วี เค กูยังจัดได้ พี คิว เนี่ยโอ้โห วี เค กูต่อสู้นะ พี พี คิว นะเนี่ยโอ้โห พี คิว กูถอยหมดโอเคกูเจ้า พี พี คิว จอเจกันนะ วี เค เนี่ยอ่าฮะกู วี เค กูก็ต่อเจ้า พี คิว เนี่ยโอ้โหจังหวะนี้กูพื้นที่นี้กูจะต่อชี้เจ้าเนี่ยตั้งบอกไปโอ้ชี้ตั้งบอกเสยตั้งบอกโอ้กัน起来เนี่ยตั้งบอกชี้กัน起来เนี่ยโอเคนั่นกูจุดจุดนะ下冷เนี่ยโอเคกูมันนึงจอลูกวงกูกวดแล้วเนี่ยโอเคกูปั้นช้าเนี่ยเนี่ยกูปั้นยันช้าเนี่ยโอเค วี เค กูจีเจ้าช้าเนี่ยโอเคเจอกันอีกแล้วโอ้โหเจ้าชี้เจ้าว่าจะนอนชี้เจ้าเนี่ยชี้เจ้าเนี่ยแล้วจะนอนเนี่ยโอเคบอกดำเนี่ย โอ้โห พี พี คิว กูตอนอยู่ลอนดอนเลยชี้จังคิวเนี่ยโอเค พี คิว กูปอกแกหนึ่งเนี่ยตอนเนี่ยโอเค พี คิว ต่อ หมุชัดกันแต่ชินะโอเคกูตั้งก็บอกรัวทุกตัวเนี่ยโอเค จี พี คิว แต่ชินะเนี่ยโอเคแต่ตอน จี พี คิว แต่ชินะ พี คิว กูโอ้ปอกกันเนี่ยจังหวะนี้จัดไปโอ้ชิเจ้าเนี่ยโอ้เด็ดเท่าเนี่ย กันนี้บอกกันนี้บอกไปโอ้โหจังหวะนี้กูอยู่ดึงหัว พี คิว กูจันหัวแต่ว่ายังดึงหัวแต่ชินะโอ้จีชิจีเนี่ยจังนั้นโอ้โหชิปอเนี่ยโอ้โหมุตื้อเหรอวะแต่เนี่ยจังชับเปล่าเนี่ย เนี่ยช่วงนี้แต่จีเจ็ดจังชับเลยเนี่ยก็แต่เลี้ยช่วงนี้กูใช้เนี่ยเออแต่เจ้าเขาเนี่ยเจ้าชิจัวเนี่ยสักไหร่เนี่ย เออก็จะเลี้ยงกูจงเขียนเนี่ยจะเขาก็ชอบเจ้าจะเจ้าเจ้าเลยวีเคเนี่ยโอ้โหเราทีเคเนี่ยโอ้ยจังหวะนี้จัดไปจัดไปโอ้โหจัดไปกูตัวเจ้าช้ากูจะชดเจ้าใช่ไหมโอ้โห พี พี คิว เอ็ม ที ลงเสียกูเก่าตอนนั้นจังหวะนี้กูชี้เจ้าเนี่ยกูเจ้าเนี่ยตัวคู่เนี่ยเนี่ยกูเจ้าเนี่ยตุนตอนเนี่ยกูชี้จังตอนนั้นจังนั้นกูเนี่ยกูเจ้าเนี่ยจังหวะนี้กูโอ้โหสุดเตะซะเนี่ยตรงนั้นกูกั้งซะเนี่ยสุดเตะซะเนี่ยเตะต่อซะเนี่ยโอ้ใช่มาสุนซะเนี่ยคิวเนี่ยโอเคที่เนี่ยเราทีเคกูอ๋อคิวไปเนี่ยตัวน้องก็เลยเป๊คิวไปวีเคกูสามคิวไปเนี่ยโอเค วี เค โอ้โหแต่นี้กูจัดแต่ว่าแต่นี้อ๋อคิวนะตัวน้องเนี่ยโอเค พี พี คิวกูต่อห้าคิวไปว่าจัดไปห้าคิวแล้วโอ้โหมาพอที่ตัวน้องกูเก่าตอนเนี่ย เอ็ม ที หรือแซนกูยังเก่าไปว่าชีวะคิวไปนัดคิวอะไรเพจเนี่ยโอเคเนี่ยกูเจ้าเนี่ยตัวกูน่ะโอ้กูมันนั่งเจ้าตัวนั้นเนี่ยดีดีแฮกเนี่ยดีแฮก กูมันนั่งชี้เจ้ากูมันนั่งเจ้าเนี่ยเนี่ยโอ้โหนี่กูเขียนจีมูลอยอ่ะเออเราทีเคกูต่อจัดไอ้บองูว่ะโอ้โหสั่งหันปะตว่าเราทีเคเนี่ยโอ้โหสั่งหันพอเตาว่าจังหวะนี้โอ้โหจังหวะนี้โอ้โหมาวีเคมันลอยหลังเข้าหัวไปหนึ่งดอกเนี่ยโอเคกูตอนนั้นปล็อกคิวซะเนี่ยโอเคกูกังเจ็บหลังจังหวะนี้กูชี้ชัดเต้าดอดอจีบรัวซะเนี่ยโอเค จังหวะนี้กูจะชวนเรื่องเนี่ยเจ้าเรื่องเนี่ยโอเคกูตั้งไอ้บอกโอ้ตั้งไอ้บอกการเสร็จโอ้ของเราของเราเนาะปุยมาจัดว่าของเราเรานะโอ้โหไปมาจัดโอ้กุ้มชายเนี่ยโอ้โหอยากกูช่วยอินตาโอ้โหจากนั้นกูโอ้โหชินดาวกูชินดาวที่ใช่ป่ะวีเคกูจะเจ้านะวีเคดอเขาเนี่ยเจ้าเนี่ยเต้าจีบรัวจีบรัวนั่นแต่เจ้าตัวนั้น เตาเนี่ยแล้วโอ้โหกูถอยนะเนี่ยจะเกิดกู ปัญญาเขาวงเนี่ยโอ้โหตอนนั้นกูตั้งเอาการโอ้ปัญญาก่อน พี พี คิว กูจะต่อมวยตัวเจ้าสั่งหันแล้วนะโอ้ตั้งบอกโอ้ตั้งบอกจิจอเนี่ยไอ้บอกเดี๋ยวไอ้บอกตั้งจิจอเนี่ยจิตั้งเนี่ยตื้อทอกไอ้บอกหลังเนี่ยโอเค เก่าว่าเก่ามาดิมาดิว่าโอ้โหไอ้บอกปอจงเขเนี่ยจังหวะนี้จัดไปจัดไปจัดไปโอ้โหสั่งหันไปหกคิวโอ้เจ็ดคิวอ่ะโอ้โหสวยสวยจัดไปที่คิวต้องใช่ปะเนี่ย พี พี คิว เนี่ย วี เค กูตับไปสี่คิวเนี่ย อี คิว นี่ไรฮับนี่โปรเพจเนี่ย โอ้โหจัดไปว่ะโอ้โห พี พี คิว เอาเสือกดึงจังวันนี้จันหัวไปจัดไปโอ้โห พี พี คิว กูมาสั่งงานเนี่ยเราใช้บุญรอดเนี่ย พี พี คิว กูใช้บุญรอดจริงนะโอ้บุญดีเนี่ยจังหวะนี้กูไอ้บอกงูกูโอ้โหปั้นเช้าเนี่ยปั้นอย่างเช้ากูอีลังมาอีเกาเลียเนี่ยโอ้ยเขาบอกจะจุกจังหวะนี้กระโดดไปกระโดดไปโอ้จังหวะนี้แนวคิดแนวคิดโอ้จากกันไปโอ้กูเจ้าแกไปอ๋อเลียเนี่ยจังหวะนี้กูจริงจังหวะนี้กูจัดไปโอ้โหแปดคิว พี พี คิว กูและยี่คิวแค่เนี่ยโอ้โหชิดดีแค่เนี่ยอ่าส่วนตาละกูจวนก็สูพอนะ พี คิว นั่นกูลิ้นจงสปาตัวเนี่ยที่ปรึกษาอีเนี่ยเรา พี พี คิว สาขาอีเนี่ยนะโอเคกูตั้งแต่จัดไปฉุบเป๊ะเลยเนี่ยโอ้จังนี้กูจัดไปจัดไปอีกจัดไปกูกูจวดเจ้าแค่อ้อเลียเนี่ยโอ้โหกูจะตว่าโอ้โหคาตาน่าว่ะคาตาน่าชื่อชื่อมั่วเอฟเฟกต์ชื่อมั่วสี่ชื่อมั่วชื่อเนี่ยโอ้โห วี เค กูต้องสี่คิวไปว่ะโอ้โห วี เค กูเอาไปเลยลอยหลังว่าจังหวะนี้กูจะกูหมุนลอยหลังนี่นะโอเค โอ้โห อะไรเปล่าคิวว่ะ ผมยังโอกาสว่าอย่างนั้นอีคิวจะนั้นหับไปปนเพน โอ้โห แนวคิดว่า แนวคิดว่าไปลอยหลังสวยว่ะ โอ้ ลอยหลังสวย ตาจะตามโบเต้แต่เราตัวนอนตามพอต่อแต่นอนซะเนี่ย โอ้โห เจอเจ้าโบเต้ทั้งนั้นเนี่ย โอ้ กูกันไอ้บอกไปอ่ะ สารปะตะว่า โอ้โห พี พี คิว กูจะต่อรอชัด วี เค ได้เนี่ย โอ้โห พี พี คิว กูเขียนจากคาโอ้ พี คิว สั่งหัน สั่งหันไป โอ้ จัดหัวไป โอ้ เจ้าเนี่ย คิดที่เราจัดที่เจ้า โอ้ โปว่ะ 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 ตัวนั้นจะจัดที่เจ้าเลย โอ้โห ตอนนี้จัดที่เจ้าเลยเนี่ย โอ้โห ชากูฉุดเจ้าเราเจ้าเชียโปให้เนี่ย จากนี้กูจัดไปลอยหลังลอยคิวอ่ะ โอ้โห จากนี้กู โอ้โห วี เค โมจัดคิวไปแล้ว โอ้โห วี เค กูลอยคิว วี เค กูเขียนจากเขาตลอด จากนี้ปวดเช่นเดียวตัวยังเนี่ย วี เค วี เอส ดับเบิลยู พี คิว จากนั้นกูอีต่ออีเนี่ยจากนั้นโอ้โหจวดเดียวสวัสดีเสือตัวหัวจากนี้กูจัดไปโอ้นอนเสยว่านอนนอนเสยโอ้จากนี้กูลองชิชัดแกจากนี้จากนี้กูชัดไปโอ้ พี พี คิว เยอะตัวเลยนะโอ้โห เกียร์เนี่ย พี พี คิว กูยังรู้ตัวเนี่ยโอ้โหคนรวยอ่ะคนรวยอ่ะคนรวยว่ะโอ้โหคนรวยว่ะโอ้โห พี คิว สวยพี่สวย พี คิว บูย่าไปแล้ว พี คิว กูเลยทำไมอ่ะจวกคิวน่ะจีดดีกันเนี่ยโอเค พี พี คิว กูจวกคิวที่เอากูเลยจีคิวน่ะร้อยเพชรเนี่ย นั่นกูเลย เป๊คิวเงินมือสิน่ะตัวเลยเอาตัวที่ที่ โอเคเดี๋ยวกูขอตัวลาไปก่อนนะอย่าใส่บีนะกูอยาก พี พี คิว ไล่หับเพชรไปนะอย่าเออกูขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้านะอย่าเออ